ยายเฮ็ดหยังยายนี่
ก้อยปลา
ก้อยปลา โอ้โห ปลาหยัง ปลาหยัง ปลาหยัง
กินทีละปลาตะเพียน
ตะเพียน ก้อยใส่มดแดงบ่
ก้อยปลาได้ใส่มดแดง
ปลาเอเลี่ยน
สุดยอดเลย คุณน่ะ ต้นหอม ใส่มะนาวพร้อม มะนาวพร้อม พริกพร้อม
ใส่บักนาวน้ำ มดแดงน้ำ
โอ้ มีเมนูหยังแน่มื้อนี้
เมนู
ต้มปลา
ต้มปลาข่อใหญ่
บ่
แล้วก็ก้อยปลา หมกขี้ปลา
บ่ มีหมกขี้ปลาพร้อม
กินข้าวนำกันเด้อ
อันนี้สดอยู่บ่ตัวนี้
สดอันนี้นะ
ต้องคั่ว ต้องคั่ว
สดแน่ คั่วแน่
เออ
เดี๋ยวซิมก่อน
เอาดึกสด
เออ ยายดึกสดเลยบาดนี้ อย่าไปดึกสดหลาย
ซิมเบิ่งอะมันแซ่บจื้อ
แม่น เป็นไงจาง เอามาปลาแดก
แซ่บแล้ว บ่ได้จาง
แม่ ตักออกใส่ถ้วยได้ไหม
ตัว
เอ้า สิกินสดนำอยู่บ่
กิน เดี๋ยวเขาเจ้าก็กินแล้ววะ
กินอยู่บ่
มีแต่ปลาน้อมนั่นล่ะ
นี่ปลาน้อมเพิ่นดอก
ถ้วยเดียวพอ
มีแต่ปลาน้อมหั่นล่ะเพิ่นดอก
นี่
เอาไว้ตักต้ม
แม่นสิบ่
ไปเอาจานมาไปหา เอาจานมาตัก อันนี้มาทำ
ชิมหน่อย ชิมหน่อย
ชิมดูพี่เป็นได โอ้ย
ตัวสมมันพอบ่
หน้าดำ
ตัวสม
นี่นั่นแหละ
มันหิวแล้วนี่สิ
ใส่เสื้อเดียวได้นี่
อันนี้ต้มปลาข่อครับนี่ เออ ครับ ขนาดคุณนะ ต้มปลาข่อใหญ่เด้อครับพี่น้อง สุดยอดเลยครับ ได้การครับ เบิ่งผักครับบัดนี้ ผักกับข้าวเหนียวพร้อมแล้ว อยู่บ้านนอดิกครับ วันหยุดนะครับ วันนี้วันเสาร์นะครับ ขอบคุณนะครับ ผักมีทั้งปี ทั้งกะหล่ำ ทั้งแตงกวา ข้าวเหนียวแซ่บๆ คือเก่า นี่ครับ ของแท้ครับ จากท่ามนะครับ นี่ยอดบักเบนครับ ผักบักเบน ยอดบักเบน บ่มียอดหุมานพร้อม
หน้าตามันงามเด้ หน้าตาดีเด้
ขั่ว หน้าตาดีเด้ ขนาดได้บัดนี้
อย่ามันลื่นไปจับไปก่อน บ่ได้ บ่ได้
แจ๋ว แจ๋ว แจ๋วครับ แจ๋ว ได้การ
ดูเดือดขนาด
เชฟของเราก็คือหน้าดำครับวันนี้ เชฟดำ ทั้งมืองม ทั้งมืองม ทั้งมือโดดนะครับ แล้วก็มาปรุงอาหารให้กินอีก ยอดเยี่ยม ยอดเยี่ยม ไปเอามดแดงอยู่ท่ามผู้ใดนี่ เออ สุดยอด สุดยอด ครับ ของแท้ ขาดมดแดงบ่แซ่บเลยเด้นี่
หน้าบ่สูงมดแดงเด้อ เออ
ขี้ปลากะสิหมกเด้อครับนี่ ขี้ปลากะสิหมกเด้อนี่พี่น้องนี่ อ๋อ ครับพุ่นน่ะ
นี่ก็ก้อยปลาแซ่บ
ก้อยปลาสดๆ เลยนะ ปีแล้วนั่นนะ สุดยอดเลยครับพี่น้อง พุ่น มีป่องหน่อยจักหน่อยครับ แก่ข้าว แก่ข้าว
หั่นแล้วบ่เนี่ย
ปรุงเลยได้แล้วเลยนะ สุกเลย
สุกแล้ว
เออ ดิบๆ ตัวนี้ดิบ
ดิบเลยนะ
สุกอยู่
ดิบมีคนกินว่ามีแต่ใครกิน
ปลาน้อมเพิ่นคือมามักกินดิบ
ปลาน้อมก็บ่
โอ้ย พ่อแดงเอาหมกไข่มดแดงมาอีก
20 บาท
เอาดิ เอามา
แม่นแห่เพิ่นเอาไปขายเมียเพิ่นนะ ของพ่อมันมีห้างอยู่
ของพ่อ
ไม่พอเลย
พุ่นน่ะ
มาให้กัน
เออ พริกสดก็มี ต้มปลาแซ่บๆ
มื้อเช้าเนี่ย มื้อเช้าก็กินไข่มดแดงอะไรเว้ย
กินกันหลายคนคือเก่าครับ
ไปอุดร
แซ่บๆ กินกันหลายคนคือเก่า ก้อยปลาครับ ก้อยปลาตะเพียน ก้อยปลาปาก ปลาเบิ่งไส้มันพุ้นนะ
เอาไปใส่นะ
สุดยอดเลย
เอาไปให้เจ้าที่เนี่ยหาจักหน่อยไป
โอ้ เจ้าที่ใส่
เอาอยู่บ่เจ้า
นายช่างเขาก็เรียบร้อยแล้วครับ นายช่างก็ลงมาแล้ว ลุยลุยลุย เอา เอา
นุ่มยังไปเอาเก้าอี้อยู่
เอาเฮ็ดหยังนะ
ตัวสุกมาแล้วบัดนี้
บ่าย 2 นี่เนาะ
กินข้าวบ่าย 2
บ่หิวไม่รู้ไปบ่
หยัง มีแต่ของวัดอันนี้
ครับพี่น้องครับ พร้อมแล้วครับ บัดนี้ครับ ขนาดก้อยปลาต้มปลาอยู่บ้านใหม่ผม
ตลาดบ่
เงิน ผอ. บ่มีเก้าอี้นั่ง
โอ้ย บ่ทันละเฮ็ดครับ บ่ทัน
เฮ้ย กินบ่จ้ะ
อ๋อ กูเนี่ย
ลุยครับ ลุยลุย มื้อนี้ปลาครับ มากินนำขนาดนี้
โอ้ยยัง
ก้อยครับ ก้อย
เออ พอแล้ว พอแล้ว บ่ได้เชื่อมเหล็กบ่ได้
เนี่ย
อายุเสื่อม
คักขนาดเลย
สดเลย สดเลย
ยกเนี่ยเนาะ เข้ากันแล้ว
เอาไว้นิดหน่อยเลยเนาะ
ผมบ่ได้กิน
นี่ครับ ไอ้น้อง
เอา เฮาเว้าสดๆ แน่ บ่ว่าหรอวะ
มีหมู่บ่กินนำหรอวะ มีแต่ข้อยกินผู้เดียว
กินหยัง
ดิบนะนี่ ดิบได้
อ๋อ
กินตรงนี้ กินตรงนี้
ข้อยกินอยู่ ข้อยกินหลายเลย
ผมเนี่ยว่าจะกินบ่หลาย กินบ่ทางกะทิยา
อิ่มกะยา
อันนี้ปีนี่
จางเข้มบอกเอา
นี่ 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 มันคักมันนี่
ไปกินด่วนๆ มันก็จะ
มันหวาน
เขาเอาปีเต็งได้ป่ะเนี่ย
ต้มยังอยู่เลยต้มเลย
เอายังพอบ่
มันหายากเล่นนี่
เอาบ่
ตายนะคนยำเขา
หาบ่ได้เห็นเลย งานดิน ดินใหญ่แขกอะนะ หาแค่นั้น
เราได้กันนะ
เอาแล้ว
ผมบ่ค่อยยังครับ
พอได้บัด
เดี๋ยวว่า เดี๋ยวให้เขาเห็นหลายเขาอยากนำ
นะครับ สุดยอด
ผมไม่ออดเอาไหม
เอาพี่
มาเลยครับพี่นัท นาควายครับ
กันตัวนี้ตัวสูง
หมูหาว่าง่ายนะครับน้องครับผม
ตัวนี้แซ่บ
แซ่บหรือเปล่า
โอเคเนาะ
ผมไม่ได้ตีเลย
หวาน
อยู่บ้านท่ามครับ บ้านท่ามของกินสลาย
ซ้อมมาเขาโต๊ะติดมือเดี๋ยววะ
เอาเด้อ เอาเด้อ
ข้าวเหนียว ปลายปลา
โอ้ย นี่กินเบิด
ก่อนนะ
ปลายปลา ผักกระโดดก็ได้สองยอด
ต้ม ต้มบ่อยากส้มว่ะ
บ่ส้ม เอามะนาวใส่
แก่แล้วเฮาจะเอามัน
คักไอ้น้องคักขนาดครับ
มันมีคนพันมันลงนะ แต่พันลง
เนี่ยครับ พุ่นนะผัก โอ้ย บักเบนครับพี่น้อง ยอดบักเบนเคยกินบ่นี่ บ้านผมมีนะครับ เบนแหล่ แซ่บๆ ด้วยครับ
ใบผมหวานพ่อ
มีใบหูหวานพร้อมแม่นบ่เนี่ย
อยู่ที่จานผัก
อันดีบ่แม่น
ยอดบักเบน นี่ครับ กอบก้อยปลาครับพี่น้องเอ้ย ดึงหูออกก็บอก มันสิออกรสชาติฝาดๆ หวานๆ ครับ
คือเจ้าเคยกินมั้ย
เจ้าเคยกินบ่
มันหวานของผมนะ
มันหวานของผม
มันหวานฝาด
ๆ ครับ ใส่กับก้อยปลา
ไม่ใช่กินมาอยู่บ้านหมอแล้ว
เอาไหน
แจ่วกุ้งเก่าๆ เลย
ไปไป
ลาบปลาตอง
ครับ คักขนาดน้องเอ้ย พุ่นน่ะ ช่างเชื่อมผม
โอ้ย
ช่างหนุ่มมือหนึ่งของเมืองบ้านนาก้อย
ผู้ใดเบิ่งเนี่ย ผู้ใดหมู่บ่ หมู่เบิ่งบ่คือไผเนี่ย
ครับผม
ทั่วประเทศ ทั่วโลก
ป้าผมเดือดกินขนาดก้อยปลาดิบแล้ววะ
แม่น
ว่าสุกเนาะ ว่าสุกเนาะ
เห็นคลิปเขาอัน เขากินแฮงคัก ปลาซิวเต้นดองดองอยู่
เด็ดหัวใส่เลย
เออ
ประหยัดแล้วครับ ประหยัดแล้ว
อันว่าแบบนั้น
สาวสุรินทร์ สาวสุรินทร์ สาวศรีสะเกษ
ปลาได้การเลย ปลาก็ได้
ปลาซิวกับกุ้งต้องเอาใส่น้ำตาล
อยู่ใกล้กัน
มันอดได้เนาะ เห็นแล้ว ต้องมันบ่ได้ โอ้ มันก็รู้แต่เมื่อเลย บ่ มันเมือนั้น มันเมือเบิ่งเมียมันสิไปตลาด
มันสิเตะบอลบ่ได้ มึงพ่อมาเมาทางอ่ะ
โอ้ย มีปลา มีไข่บ่ครับพี่น้อง
ตัวนี้มันออกขมแฮงบ่
สุดยอด
เคยเจอปลาเป็นพวกกินด่างเลย
บอกว่าได้ครับไอ้น้อง สุดยอด
ขมบ่เลยมึงดู
โอ้ ขม หัวหน้าดิวฮักกะตื่นครับผม
ขมแฮง
บ่ มันเป็นคนนิสัยดี เฮ็ดแล้วมันสิไปนอน
บ่ไปทางกะตื่น เริ่มปลุก เริ่มปลุก
ปลุกว่ะ ปลุกมา
ขมแฮงอยู่ ดิวเอาบีมออก
ไปไหนเอ้ย ไปไหน เบิ่งช่างหนุ่มเพิ่น เพิ่นใส่จ้ำพริกพร้อม เออ ช่างเชื่อมบ่
เออ เขาบ่ยืนบ่เห็นขี้ปลาคำไปมาโดด
หนุ่มโสดเด้อครับเด้อเพิ่นนี่ หนุ่มโสด
กินปานใดก็บ่อ้วนดอกน้ำค่ะหมอ
ช่างฝีมือดี หนุ่มโสด
ช่างฝีมือดี เบิ่งไปมาอย่าคือเล็กคาราบาว
จักหนวดจักผมเสีย
สุดยอดครับ
คนเสือไว้ชีวิต
สำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ แซ่บๆครับ วันนี้กินข้าว โอ้ย เบิดเฮือน แซ่บครับ ก้อยปลาครับ ต้มปลาครับ ขนาด อยู่บ้านนี่แหละครับ บ้านแดงผมนี่แหละ เลดเฮาส์มาดีผมนี่แหละ บ่คือหมู่ครับ มีหลังเดียวตอนนี้ ขอบคุณมากๆที่รับชมรับฟังนะครับ พบกันคลิปต่อไปครับ
เมื่อไหร่เขาจะมาส่งของ